วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง มอบหมายให้นายประเทศซอรักษ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมกรมประมง เป็นประธานการประชุม the thirteenth meeting of the Technical Committee on Allocation Criteria ที ซี เอ ซี สิบสาม ภายใต้กรอบคณะกรรมาธิการปลาทูน่าแห่งมหาสมุทรอินเดีย Indian Ocean Tuna Commission ไอ โอ ที ซี โดยมีนายปวโรจน์ นรนาถตระกูล ผู้เชี่ยวชาญด้านการประมงทะเล เป็นหัวหน้าคณะพร้อมผู้แทนไทย รวม สิบ ท่าน เข้าร่วมประชุมกับผู้แทนประเทศภาคี สมาชิก คณะกรรมาธิการปลาทูน่าแห่งมหาสมุทรอินเดีย ผู้เชี่ยวชาญผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ณ โรงแรมเรดิสัน บลูพลาซ่า กรุงเทพ กรมประมงเป็นเจ้าภาพร่วมจัดการประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้ความร่วมมือของประเทศไทย ต่อ ไอ โอ ที ซี ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพิจารณาโอกาสการทำการประมง โดยใช้หลักเกณฑ์ การจัดสรรและการตรวจสอบประสิทธิภาพ ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่น ๆ เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรปลาทูน่าและชนิดพันธุ์คล้ายปลาทูน่าในมหาสมุทรอินเดียอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน